เออเออ
แล้วน้องเขาเจอคนบ้าน
เฮ้ยเมื่อกี้เขาพูดภาษาอะไรกันวะ คนบ้านเดียวกันเหรอ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูเขาตกใจเลยว่าแบบเฮ้ย
เออเดี๋ยวลองลองลองคุยให้ฟังนะ เออ เออ
ครับแบบ
เออแล้ว
น้องบอกว่าชาวไทยใหญ่นะครับต่างชาตินะครับ ก็มาทำปั๊มน้ำมันก็เลยคุยกันเมื่อกี้ตกใจมาก เขาบอกไม่คิดว่า คนบ้านเดียวกันนะครับ เราเป็นกำลังใจให้กับคนเมียนมานะครับแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับที่ทำ ทำงานที่เมืองไทยแล้วกันนะที่ประเทศเขาได้เงินน้อยมากประเทศไทยคือได้เงินเยอะสุดแล้วครับ
ไม่
มันมาก้าสิมีเลย
ฮะ
มากันตระการหูจักกัน
อ่ะว่าว่าพันนี้แหละ
เออ พูดดิพูดภาษาเลยภาษาอะไร
ภาษาภาษากะเหรี่ยงครับผม
เออฟังมันรู้ก่อนนะ
อ่ะเนี่ย
แล้วพูดภาษาไทยอะไร พูดภาษาอะไรกันฮะ
เอามาขึ้นย้อนอ่ะ
เออมากันเยอะ
ภาษากะเหรี่ยงนี่แหละครับ
อะไรอะไรอะไรเยอะ
จะพูดเลยกันดูแล้วพูดนะพูดเลย
อ๋อนี่เออเด้อ
อะไรวะเฮีย
เขาบอกว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์มาก็จะถ่ายรูปด้วยสักหน่อย
เหรอ อ๋อถ่ายรูปหน่อย ไม่ส่วนมากเด็กปั๊มเขาห้ามใช้โทรศัพท์